พี่ต้องคิด ถ้าคิดเร็วไม่เหนื่อย คิดช้าเหนื่อยสุดๆ
ใช่แล้วครับพี่ลูกหมูถูกต้องทุกคำเลยครับ ThaiPFA ครับศูนย์อบรมต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยในการจัดอบรมและพัฒนาหลักสูตรนักวางแผนการเงิน CFP ครับว่าแต่เมื่อกี้พี่ลูกหมูว่าคิดอะไรนะอะไรเร็วอะไรช้าเดี๋ยวมาหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับนะครับเรามาตามติดภารกิจสภากาชาดไทยนะครับกับงานเสวนาในหัวข้อแนวทางการเตรียมตัวความพร้อมก่อนเกษียณตอนพิเศษครับเตรียมความพร้อมด้านการเงินสำหรับช่วงอายุ 40-50 ปีครับยายโดยใครเป็นไม่ได้เลยนะครับก็คือพี่ลูกหมูคุณนฤมลบุญสนองนักวางแผนการเงิน CFP วิทยากรประจำจาก ThaiPFA และยังเป็นกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยอีกด้วยครับเนื้อหาที่พี่ลูกหมูขนมาพูดในวันนี้มีทั้งวางแผนเกษียณไงให้พอใช้เริ่มต้นช้าจัดการหนี้ออมลงทุนให้เหมาะสมสำหรับวัย 40-50 ครับเลยเทคนิคบริหารความเสี่ยงเพื่อคุ้มครองและครอบครัวและพี่ลูกหมูมาเผยเคล็ดลับใช้เวลาที่เหลือเงินทำงานมากกว่าคุณทำงานการเกษียณไม่ได้เริ่มตอนหยุดทำงานแต่เริ่มตั้งแต่วันนี้ที่คุณลงมือวางแผนได้ครับพอจะเดาออกหรือยังครับว่าอะไรคิดเร็วอะไรคิดช้าเดาออกกันหรือยังเดาออกกันไหม ใช่ครับการวางแผนเตรียมการก่อนเกษียณนั่นเองครับงานนี้ผู้เข้าร่วมงานทุกคนนะครับก็ได้เคล็ดลับจากพี่ลูกหมูไปปรับใช้แล้วก็เตรียมการก่อนเกษียณของทุกคนแล้วนะครับบนความรู้ของทุกคนที่ได้รับในวันนี้นะครับที่พี่ลูกหมูได้สอนไว้ก็คือ ท ท ท ไม่ใช่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับนั่นคือทำทันทีครับและก็ย ย ย เดาซิว่าแปลว่าอะไรใช่ครับอย่างยั่งยืนขอขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญสภากาชาดไทยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ จัดอีกนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพมาฝากกันครับ
แก่แบบสวย
รวยจนตาย
เฮ้ โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะสำหรับกิจกรรม